แล้วข้าจะมาเยี่ยมเจ้าบ่อยๆ ชวีอินพูดจบจึงเบี่ยงตัวเดินกลับก่อนชะงักเมื่อเห็นร่างของไปเซียนยืนอยู่ด้านหลังพร้อมกับชุดสีขาวพลิ้วไหวด้วยแรงลมที่เข้ามาปะทะ ทำไมเจ้ายังไม่กลับไปอีก ชวีอินพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ข้าอยากคุยกับเฉิงหนิงเป็นครั้งสุดท้าย ใบหน้าของไปเซียนราบเรียบเช่นเดียวกันก่อนที่ชวีอินจะละความสนใจแล้วเดินเลยไปปล่อยให้ไปเซียนยืนอยู่ลำพังสายลมพัดโชยมาเป็นสัญญาณบางอย่างให้ไปเซียนรู้สึกใจหาย ป่านนี้เจ้าก็คงได้อยู่กับท่านแม่แล้ว แต่เจ้ารู้หรือไม่ทุกคนเสียใจอย่างมากกับการจากไปของเจ้าหากแลกได้ควรเป็นข้าที่จากไปเสียดีกว่าจะได้ไม่ต้องมีใครเสียใจเท่านี้ ชวีอินได้ยินไม่ชัดนักหากแต่นั่นก็ทำให้เขาหยุดชะงักพลันหันมองหญิงสาวในชุดสีขาวที่ยืนน้ำตาไหลอยู่หน้าหลุมศพชายหนุ่มทอดสายตามองนางอีกครั้งก่อนจะตัดใจแล้วเดินจากไป เฟิ่งหลี่ทำท่าลุกลี้ลุกลนยืนรอไปเสียนที่ประตูหน้าจวนก่อนจะโดนจินจินกระชากตัวกลับเข้ามาในมุมลึกอย่างไม่ทันตั้งตัว ปล่อยข้านะเจ้าจะทำอันใดเฟิ่งหลี่ตกใจจนเผลอทำเสียงดังก่อนที่อีกฝ่ายจะใช้มืออุดปากไว้ เหตุใดคุณหนูเฉิงหนิงจึงสิ้นใจตายเช่นนั้น แล้วข้าจะรู้ได้อย่างไร เฟิ่งหลี่กลั้นใจสะบัดตัวออกจากมือของอีกฝ่ายแล้วพูดสวนขึ้นก่อนที่จินจินจะดวงตาแดงก่ำด้วยความคับแค้นใจ คืนนั้นเจ้าหลอกข้าว่านายท่านเรียกหาแต่พอข้าไปหานายท่านนายท่านก็หลับสนิทมิได้เรียกใช้ข้าดังที่เจ้ากล่าวอ้างแต่อย่างใดเช่นนี้แล้วคิดหรือว่าเจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คืนนั้นมีสาวใช้คนหนึ่งเดินมาบอกข้าจริงๆข้ามิได้หลอกเจ้าแต่ประการใดเฟิ่งหลี่ก็ดอกพลางเชิดหน้าขึ้นไม่ยอมรับ สาวใช้คนใด ข้าจำไม่ได้แล้วสิ เจ้า จินจิยกมือชี้หน้าเฟิ่งหลี่ทันทีด้วยความโกรธ เจ้าสงสัยข้าเช่นนั้นหรือเฟิ่งหลี่พูดสวน จักมิให้สงสัยได้อย่างไรในเมื่อพอข้ากลับมาคุณหนูเฉิงหนิงก็สิ้นใจแล้วหลังจากกินอาหาร เฟิ่งหลี่หัวเราะในฉับพลันพลางเดินเข้ามาใกล้พร้อมใช้สายตาจิก แล้วเจ้าคิดว่าคุณหนูสิ้นใจเพราะเหตุใดเจ้ากับคุณหนูเฉิงหนิงเป็นผู้ทำอาหารนั้นกับมือเจ้าทำอันใดกับอาหารพวกนั้นย่อมรู้ดีแก่ใจเหตุใจจึงโทษข้าเล่า พี่จินจินฟาดมือไปที่หน้าของเฟิ่งหลี่ก่อนที่นางจะฟาดกลับด้วยกำลังที่เท่าๆกันไม่ยั้งมือ ตบข้าด้วยเหตุใดหรือเพราะเจ็บแค้นที่ทำความชั่วไม่สำเร็จ เฟิ่งหลี่เขม็งตาใส่อีกฝ่ายก่อนที่จินจินจะกัดฟันแน่นพลางหันตัวเดินจากไปชวีอินที่แอบฟังอยู่หลังประตูจวนได้แต่ขมวดคิ้วแปลกใจ อาหารเช่นนั้นหรือว่าไปเซียนจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เมื่อนึกได้ดังนั้นมือหนาก็กำแน่นด้วยความโกรธก่อนจะปรับสีหน้าเป็นปกติแล้วเดินเข้าจวนไป ไม่นานนักไปเซียนก็เดินกลับมายังจวนในขณะที่หลิวฟู่ชุนกำลังสนทนาถึงเรื่องราวต่างๆกับเจ้าเฉินเหยาครั้นเมื่อเขาเห็นนางเดินเข้ามาจึงหันมากระชากร่างนางพลางตบไปที่ใบหน้าของไปเซียนจนล้มพับไปกองท่ามกลางสายตาของทุกคนที่ยืนอึ้งอยู่ แม่นางไปเซียน ชางอินรีบวิ่งเข้ามาประคองหญิงสาว ชางอินเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าปล่อยนางข้าจะสอบเอาความกับนางเหตุใดลูกสาวข้าจึงสิ้นใจหลังจากกินอาหารกับนางตอบข้ามาว่ามันเป็นเพราะเหตุใดลูกข้าจึงมีชะตากรรมเช่นนั้น ไปเซียนเจ็บปวดไปทั้งหัวใจก่อนจะปาดน้ำตาแล้วเงยหน้าขึ้น ข้าไม่รู้ เพี้ย ฝ่ามือของหลิวฟู่ชุนฟาดไปที่ใบหน้านางอีกครั้งอย่างไม่ทันตั้งตัวคราวนี้ชางอินไม่สามารถทนได้จึงเข้าไปห้ามชายกลางคนทันที ท่านอาขออย่าได้ลงมือกับนางอีกเลยมีอะไรค่อยพูดค่อยจาจะดีกว่า คนอย่างไปเซียนหรือจะต้องค่อยพูดค่อยจานางเป็นคนเลวเช่นไรข้ารู้ดีนับจากเด็กจนโตเจ้าคอยเอาเปรียบเฉิงหนิงมาตลอดอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าริษยานางเพียงใดเป็นเพราะเจ้า ลูกสาวข้าถึงตายนับจากนี้ไปไสหัวออกไปจากจวนของข้าอย่าให้ข้าได้เห็นหน้าเจ้าอีก ไปเซียนได้ยินดังนั้นจึงค่อยๆลุกขึ้นยืนพลางมองตรงไปยังชายกลางคนทั้งน้ำตา ต่อให้ท่านไม่ไล่ข้าข้าก็ไปอยู่ดีแต่ข้าอยากบอกท่านว่าข้าไม่เคยคิดทำร้ายเฉิงหนิงข้าพูดได้เท่านี้ส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ในเมื่อข้าเป็นคนเลวในสายตาของใครต่อใครก็ขอให้มันเป็นเช่นนั้นตลอดไป ไปเซียนก้มหน้าลงพร้อมน้ำตาก่อนจะหันตัวเดินจากมา เดี๋ยวก่อนเสียงชวีอินดังขึ้นก่อนที่สองเท้าของไปเซียนจะหยุดชะงักนิ่งพลางยกมือปาดน้ำตาหันมองมายังเขา ท่านพ่อท่านแม่เราไม่จำเป็นต้องยกเลิกงานแต่งกับตระกูลหลิว ทุกคนหันมองหน้ากันเลิ่กลั่กด้วยไม่เข้าใจความหมายของชายหนุ่มก่อนมารดาจะเดินเข้ามาหาเขา เจ้าหมายความว่าอย่างไรชวีอิน ในเมื่อตอนนี้เฉิงหนิงไม่สามารถแต่งงานกับข้าได้ตระกูลหลิวก็ยังมีไปเสียนที่ยังแต่งกับข้าได้จะได้ไม่ต้องประกาศยกเลิกงานแต่งให้วุ่นวายไป น้ำเสียงเข้มแข็งกล่าวขึ้นพร้อมกับดวงตากลมของไปเซียนเบิกตากว้างก่อนนางจะปรีเข้ามาหาชวีอินพลางมองเขาด้วยความเจ็บปวด ข้าเป็นคนมิใช่สิ่งของที่พวกท่านคิดจะทำอย่างไรกับข้าก็ได้นึกจะผลักไสไล่ส่งก็ทำนึกจะรั้งไว้เพื่อสนองความต้องการของตัวเองก็ทำพวกท่านเห็นข้าเป็นอะไร ไปเซียนเลื่อนสายตามองดูกลุ่มคนตรงหน้าด้วยความผิดหวังก่อนจะหันตัววิ่งกลับไปยังห้องของตัวเองเสียงสะอื้นให้ของไปเซียนทำให้คนที่เดินตามเข้ามาถึงกลับถอนหายใจ ไปเซียนข้าเองชางอินหญิงสาวปาดน้ำตาพลางหันมองไปยังชางอินก่อนจะโผเข้ากอดเขาด้วยความเจ็บปวดและท้อแท้สิ่งที่กำลังถาโถมเข้ามาทำให้นางเจ็บปวดจนแทบรับมือไม่ไหวใบหน้าของหญิงสาวยังคงมีรอยช้ำจากการโดนหลิวฟู่ชนทำร้ายชางอินทำได้เพียงยกมือหนาค่อยๆลูบศีรษะนางช้าๆเพื่อปลอบโลม ชางอินข้าควรทำอย่างไรดีน้ำเสียงของไปเซียนกล่าวถามชางอินก่อนนางจะรู้สึกตัวแล้วถอนกอดออก ข้าขอโทษที่ใช้ร่างท่านเป็นที่ระบาย ชางอินยิ้มอ่อนพลางส่ายศีรษะ ข้าเต็มใจให้เจ้ายืมร่างข้าซับน้ำตาได้ ไปเซียนได้ยินดังนั้นจึงเลื่อนสายตามองเขาแววตาสวยนั้นทำให้ชางอินหวั่นไหวอย่างถึงที่สุดก่อนจะเบี่ยงหน้าไปทางอื่น อย่างไรเสียเจ้าก็ไม่ควรหนีออกไปไหนทั้งนั้นโลกภายนอกกว้างใหญ่และอันตรายสาวงามอย่างเจ้าไม่มีวันรอดพ้นจากคนพาล ข้าไม่เคยคิดว่าตระกูลเจ้าจะมีความคิดเช่นนี้ลูกข้าเพิ่งตายไปเหตุใดยังคิดจะเอาไปเซียนไปแทนที่นางอีกหลิวฟู่ชุนพูดจาด้วยน้ำเสียงไม่พอใจนัก ใจเย็นๆก่อนพวกเราไม่มีเจตนาเช่นนั้นแน่นอนว่าอย่างไรชวีอินเจ้าคิดเช่นไรจึงจะแต่งกับไปเซียนเจ้าเฉินเหยาหันมาทางลูกชายพร้อมด้วยสายตาของมารดาจับจ้องมายังเขาเช่นกัน ยามนี้ผู้คนทั่วทั้งเมืองต่างดีใจเป็นอย่างมากที่สองตระกูลเราได้ดงกันหากพูดถึงการค้าขายแล้วก็น่าจะทำให้ชาวเมืองไว้ใจเรามากขึ้นหากพูดถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองตระกูลไปเสียนก็น่าจะเป็นตัวเชื่อมสายสัมพันธ์ของเราไว้ได้อย่างแนบแน่น เจ้าเข้าใจผิดแล้วข้ามิเคยรับไปเสียนเป็นลูก นางสุขสบายได้เพราะข้าเห็นแก่เฉิงหนิง แต่ชาวเมืองมิได้รู้เบื้องหลังของตระกูลหลิวหากท่านปล่อยให้นางออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วจะเป็นที่ครหาเอาได้อย่างไรเสียหากท่านมอบนางให้กับตระกูลเจ้า ท่านก็มีแต่ได้กับได้หลิวฟู่ชุนขมวดคิ้วก่อนที่ชวีอินจะค่อยๆอธิบายต่อ ข้อแรกท่านจะได้สินสอดทุกอย่างตามที่เราตกลงกันไว้ก่อนหน้าข้อ2ท่านไม่ต้องทนเห็นหน้าไปเซียนอีกต่อไปข้อ3คำครหาจากชาวเมืองก็จะไม่มีเท่านี้ท่านพอใจหรือไม่ ข้อเสนอของชวีอินทำให้ชายกลางคนก้มหน้าทบทวนอย่างน้อยเขาก็จะได้สินสอดจำนวนมากจากพิธีแต่งงานที่จะเกิดขึ้น ชวีอินเจ้าคิดจะทำอะไรเจ้าปินเดินเข้าไปกระซิบถามลูกชายของนางหากแต่ชวีอินไม่ตอบคำถามเขาแน่ใจแล้วว่าการจากไปของเฉิงหนิงนั้นไปเสียนต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอย่างแน่นอน ในเมื่อเจ้าคิดชั่วได้สารพัดอิจฉาริษยาเฉิงหนิงมาตลอดเวลาข้าก็จะทำให้เจ้าได้รับรู้รสชาติของความทุกข์ใจไปชั่วชีวิตชวีอินดวงตาแข็งกร้าวหมายแก้แค้นไปเสียนแทนเฉิงหนิงก่อนจะหยิบปิ่นปักผมขึ้นมากำไว้แน่นแล้วเดินออกมาปล่อยให้ผู้ใหญ่ทำการตกลงกัน ทางด้านชางอินและไปเซียนยังคงหมกตัวอยู่ในห้องจินจินพยายามแอบฟังผ่านประตูทว่านางแทบไม่ได้ยินที่ทั้งสองสนทนากันก่อนที่เฟิ่งหลี่จะเดินมาหยุดอยู่ด้านหลังมองการกระทำของจินจินอย่างเงียบๆเจ้ามาทำอันใดตรงนี้จินจินสะดุ้งตัวหยงแล้วหันกลับไปยังต้นเสียงพร้อมกับสีหน้าซีดเผือด เจ้ามาตั้งแต่เมื่อใด นานพอที่จะรู้ว่าเจ้ากำลังเสียมารยาทแอบฟังเจ้านายคุยกันอย่างไรเล่าเจ้าช่างน่าละอายนักทำเช่นนี้ไม่กลัวว่าผู้ใดมาเห็นเข้าแล้วจะคิดว่าเจ้าไม่มีผู้อบรมสั่งสอนบ้างหรือจินจินจำอ้าวมาหยุดตรงหน้าเฟิ่งหลี่ อย่าคิดว่าครั้งนี้เจ้าจะชนะข้าได้จินจินกัดฟันพูด ข้าไม่คิดจะเอาชนะผู้ใดทั้งนั้นข้าคิดเพียงแต่ว่านับจากวันนี้จะไม่มีผู้ใดมารังแกคุณหนูไปเสียนได้อีก เพราะคนชั่วได้ตายไปพร้อมกับกรรมที่ตัวเองก่อจะเหลือก็แต่เฟิ่งหลี่พูดพลางทวนโครงหน้าของฝ่ายตรงข้ามย้ำให้แน่ชัดอีกครั้ง สุนัขรับใช้ที่ยังไม่ถึงเวลาตามเจ้านายของมันไปก็เท่านั้นเฟิ่งหลี่พูดต่อจนจบก่อนที่ต่างฝ่ายต่างใช้สายตาจับจ้องกันอย่างไม่ยอมแพ้จินจินกำมือแน่นพลางสะบัดตัวหันเดินออกไปยังด้านหลังจวนพร้อมกับน้ำตาแห่งความเจ็บแค้นใจก่อนนางจะถูกมือหนาของใครบางคนคว้าไว้ คุณชายชวีอิน จินจินเบิกตากว้างพลางอึกอักก่อนที่ชายหนุ่มจะหันซ้ายหันขวาแล้วลากตัวนางมายังมุมเงียบสงบ ตอบข้ามาว่าเฉิงหนิงตายได้อย่างไรข้ารู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเขาพยายามเค้นถามบ่าวสาวคนสนิทของเฉิงหนิง ข้าไม่รู้เจ้ากะจินจินรีบเบี่ยงหน้าไปทางอื่นพลางทำทีมีพิรุธด้วยกลัวว่าจะโดนจับได้ ข้าได้ยินที่เจ้าพูดกับเฟิ่งหลี่หมดแล้วเหตุใดเจ้ายังปิดบังข้าเหตุใดเจ้าจึงไม่ยอมพูดความจริงเมื่อได้ยินดังนั้นจินจินตัวสั่นระริกพร้อมใบหน้าถอดสีหัวนึกถึงยาพิษที่ตนเป็นคนหยดลงไปในอาหาร ข้าไม่ได้ทำอันใดเลยนะเจ้าค่ะข้ามิรู้ว่าคุณหนูเฉิงหนิงสิ้นใจด้วยสาเหตุใดจินจินหันหน้าหนีเขาอีกครั้งด้วยความกลัว ที่เจ้าคุยกับเฟิ่งหลี่ข้าได้ยินหมดแล้วเจ้ากำลังสงสัยว่าเฟิ่งหลี่เป็นคนวางยาพิษในอาหารใช่หรือไม่แต่ข้ามั่นใจว่าไม่ใช่ฝีมือเฟิ่งหลี่คนเดียวแน่นอนไปเสียนต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย เมื่อได้ยินดังนั้นจินจินชะงักนิ่งไปครู่หนึ่งพลันนึกโล่งใจเป็นอย่างมาก นางรีบเปลี่ยนสีหน้าแล้วหันกลับมายังชวีอินทันที ข้ามิกล้าปรักปรำพวกนางหรอกเจ้าก็อย่างไรเสียเฟิ่งหลี่ก็ไม่ยอมรับความจริงอยู่ดี เหตุใดไม่ส่งอาหารนั้นให้กับทางการตรวจสอบ จักส่งให้ตรวจสอบได้อย่างไรก็อาหารนั้นข้ากับคุณหนูเฉิงหนิงเป็นคนทำกับมือข้ามิรู้ได้ว่าเฟิ่งหลี่อาศัยจังหวะใดใส่พิษลงไปข้าขอร้องละขอให้เรื่องนี้จบเพียงเท่านี้เถอะจินจินแซงทำเสียงเศร้า มันจะไม่จบเพียงเท่านี้จนกว่าคนรักของข้าจะได้รับความเป็นธรรม ว่าแล้วชวีอินก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นการสละชีวิตเพื่อแต่งงานกับไปเสียนแก้แค้นแทนเฉิงหมิงนั้นเป็นอะไรที่เขาควรทำที่สุดหลังจากให้หลังชายหนุ่มแสนงดงามผู้นั้นไปแล้วจินจินปล่อยยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เฟิ่งหลี่เจ้าคิดหรือว่านายของเจ้าจะรอดพ้นความทุกข์ไปได้จริงๆนี่มันเพิ่งเริ่มเท่านั้นเองนรกรอหลิวไปเซียนอยู่ภายหน้าแล้วฮ่าฮ่า จินจินหัวเราะด้วยความสะใจพร้อมกับน้ำตาที่ไหลรินออกมา ชางอินแต่ข้ายังไม่อยากแต่งงานไปเซียนพูดกับชางอินด้วยท่าทางกังวลใจก่อนที่ชายหนุ่มจะปล่อยยิ้มออกมา หากเจ้ายังไม่อยากแต่งข้าจะคุยกับท่านพ่อและท่านแม่ว่าให้รับเจ้าไปอยู่ที่จวนก่อนอย่างไรเสียข้าก็ไม่อยากให้เจ้าต้องรอนแรมเพียงลำพัง ไปเสียนิ่งเงียบพลางทบทวนก่อนที่เสียงเปิดประตูจะดังขึ้นพบว่ามารดาของชางอินเดินยิ้มเข้ามา เรากลับกันเถอะน้ำเสียงหวานกล่าวขึ้นก่อนจะเดินมาหาไปเซียนพร้อมทอดสายตามองนางด้วยความเมตตา หน้าเจ้าแดงช้ำหมดแล้วกลับไปที่จวนข้าก่อนแล้วเรื่องแต่งงานค่อยว่ากันใหม่ท่านหลิวฟู่ชุนอนุญาตให้ข้าพาเจ้าออกไปได้ในวันนี้นั่นอาจเป็นเพราะหลิวฟู่ชุนไม่ต้องการให้เจ้าอยู่ที่จวนของเขาอีกต่อไปต้องขอโทษด้วยที่ข้าพูดตรงๆ ไปเซียนเงยหน้ามองหญิงกลางคนอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวก่อนที่รอยยิ้มของเจ้าปิ่นจะทำให้นางรู้สึกคลายกังวลมากขึ้น เจ้ากะเสียงรับปากของไปเซียนทำให้ชางอินยิ้มกว้างพลันรีบหันไปช่วยไปเซียนเก็บข้าวของทันทีเจ้าปินยืนมองทั้งสองด้วยความเมตตานางรู้สึกถูกชะตากับไปเซียนอย่างหาเหตุผลไม่เจอไม่นานนักทั้งหมดก็พากันเดินทางกลับจวนของตระกูลเจ้าทันที ไปเซียนมาหาข้าตรงนี้เจ้าปินเรียกหญิงสาวเข้ามาหาหลังจากเดินทางมาได้สักระยะไปเซียนหันมองไปยังชางอินครั้งหนึ่งก่อนเขาพยักหน้าอนุญาตนางจึงหันกลับมายังหญิงกลางคนแล้วค่อยๆก้าวเท้าไปหาด้วยกิริยาอ่อนน้อม ข้าจะทายาให้ขืนปล่อยให้ถึงจวนหน้าเจ้าก็ช้ำหมดพอดีว่าแล้วเจ้าปินก็หยิบยาขึ้นมาแต้มบางๆจนทั่วอยู่ๆน้ำตาของไปเซียนก็เอ่อขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล เจ้าร้องไห้ทำไมเจ้าปิงขมวดคิ้วก่อนจะชะงักพลันเอามือลงช้าๆแล้วมองหน้าหญิงสาวอย่างนึกสงสัย ข้าคิดถึงแม่ครั้งสุดท้ายที่ท่านแม่ทายาให้ข้ามีอายุได้ราว5 ขวบเท่านั้นแต่ข้าก็จำความรู้สึกอบอุ่นนั้นอย่างขึ้นใจที่ข้าร้องไห้อาจเป็นเพราะอยู่ๆความรู้สึกในตอนนั้นหวนกลับมาอีกครั้งก่อนรอยยิ้มของเจ้าปิงจะปล่อยออกมาอย่างอ่อนโยนพลางยกมือเช็ดน้ำตาให้ไปเสียน หยุดร้องไห้เถิดเดี๋ยวยาที่ข้าทาไว้จะลอกหมด เจ้ากะไปเซียนก้มหน้าลงพลางยกมือขึ้นปาดน้ำตายอมเชื่อฟังหญิงกลางคนอย่างว่าง่ายในขณะที่ชวีอินเหลือบตามองนางอย่างไม่พอใจนัก มารยาเขาพูดออกมาอย่างบางเบาพอให้ชางอินได้ยิน มีเพียงท่านเท่านั้นที่ดูไม่ออกว่าใครมารยาเมื่อชางอินแซพี่ชายจบจึงเบี่ยงตัวออกมายังมารดาปล่อยให้อีกฝ่ายกำมือแน่นแล้วนึกพลานโกรธไปเสียนมากขึ้นไปอีก หญิงสาวแอบมองเจ้าปินเป็นระยะเป็นครั้งแรกที่นางรู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูกแม้เจ้าปินจะเป็นคนอื่นที่นางเพิ่งรู้จักแต่ก็รับรู้ได้ถึงความเมตตาที่หญิงกลางคนมอบให้ ไปเซียนตอนนี้เจ้าเป็นอิสระแล้วนะข้ากับเจ้าจะได้เจอกันทุกวันข้าดีใจที่สุดเลย ชางอินแอบกระซิบเขาดีใจเป็นอย่างมากที่จะได้ใกล้ชิดกับไปเซียนในทุกวันไม่ต้องทนคิดถึงนางเหมือนก่อนอีกต่อไป เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนที่ชวีอินนอนไม่หลับเขายังคงหยิบปิ่นปักผมของเฉิงหนิงขึ้นมาแล้วทอดสายตามองภาพรอยยิ้มและแววตาของนางทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดด้วยอย่างมากภายใต้แสงตะเกียงไฟสีส้มยังพอเห็นน้ำตาของเขาไหลเป็นทางพลันกัดฟันแน่นด้วยความคับแค้นใจ ข้าจะทำให้นางเหมือนตกนรกทั้งเป็นชวีอินสัญญากับตัวเองเช่นนั้นก่อนจะเดินไปยังเตียงนอนไม้พลางเอนกายลงยังคงทอดสายตามองปิ่นนั้นด้วยความเจ็บปวดจนเผลอหลับไป ไปเซียนนั่งเหม่อลอยคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตยามนี้นางอาศัยบารมีตระกูลเจ้าเป็นที่ซุกหัวนอนแต่เมื่อนึกถึงคำพูดของชวีอินที่ว่าจะแต่งงานกับนางแทนเฉิงหนิงนั้นก็ยิ่งทำให้ไปเซียนหวั่นใจเข้าไปอีก นางถอนหายใจพลางลุกขึ้นเดินไปมาอยู่ในห้องเพียงลำพังก่อนเสียงเปิดประตูจะทำให้หญิงสาวหันกลับไปพบเป็นหญิงกลางคนเดินถือน้ำชาเข้ามาให้ ข้าเห็นไฟห้องเจ้ายังสว่างอยู่จึงรู้ว่าคงยังไม่นอนเลยเอาชามาให้เจ้าลองชิมดูสิชานี้เป็นยอดยาอย่างดีชนิดเดียวกับราชสำนักใช้กัน สิ้นเสียงของเจ้าปินไปเสียนจึงเดินเข้ามารับชาแล้วยกดื่ม เป็นอย่างไรรสดีราไม่ ดีเจ้ากะ ไปเซียนพยักหน้าก่อนรอยยิ้มของเจ้าปินจะคลี่ออก หน้าเจ้าหายแดงแล้วอีกไม่นานก็จะหายเป็นปกติเหตุใดจึงมองหน้าข้าเช่นนั้นเจ้าปินสังเกตเห็นแววตาของนางจึงเอ่ยถาม ท่านเป็นคนที่สองที่ทำดีต่อข้าไปเสียนพูดไม่เต็มปากนัก แล้วคนแรกที่ทำดีต่อเจ้าเป็นใคร คุณชายชางอินเจ้ากะ ชางอินน่ะเหรอชางอินเป็นคนร่าเริงเข้ากับทุกคนได้ง่ายเขาเป็นคนจิตใจดีแตกต่างจากชวีอินเมื่อกล่าวถึงเขาไปเซียนหันมาตั้งใจฟังเพื่อเก็บรายละเอียด ชวีอินเป็นคนแข็งไม่ค่อยแสดงออกทางความคิดเท่าใดนักมักเก็บสิ่งที่คิดไว้กับตัวเสมอยากที่ใครจะคาดเดาสองพี่น้องมีนิสัยแตกต่างกันมากจนข้าเองก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน จริงสิ เจ้าอยู่ที่นี่หากมีสิ่งใดทำให้อึดอัดใจขอให้บอกคิดเสียว่าที่นี่คือครอบครัวของเจ้า ไปเซียนได้ยินดังนั้นยิ่งทำให้นางรับรู้ถึงความเมตตาของเจ้าปิ่นยิ่งขึ้นไปอีกสายตาไหวระริกมองตรงไปยังหญิงกลางคนด้วยความซาบซึ้งใจก่อนร่างของอีกฝ่ายจะเดินกลับออกไปเหลือคงไว้หญิงสาวเพียงลำพัง เช้าวันต่อมาในยามที่พระอาทิตย์ทอแสงใกล้โผล่พ้นขอบฟ้าไปเซียนลุกจากเตียงแล้วมุ่งตรงไปยังครัวของตระกูลเจ้าวันนี้นางตั้งใจจะทำขนมท้อเซียนให้กับเจ้าปิ่นและเจ้าเฉินเหยาเพื่อตอบแทนบุญคุณที่ให้นางได้อาศัยบารมีเพื่อพักพิง หญิงสาวในชุดสีขาวมุ่งตรงไปพร้อมกับสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวก่อนจะหยุดเดินเมื่อหันไปเห็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่กำลังออกดอกเป็นสีแดง ต้นเหมยกุ้ยเหตุใดจึงขึ้นอยู่เพียงต้นเดียว ว่าแล้วไปเซียนจึงกวาดสายตามองหาน้ำมารด นางหวังว่าจะสามารถนำต้นไหมกุญยนี้มาทำเป็นขนมบำรุงร่างกายให้กับเจ้าปิ่นและเจ้าเฉินเหยาได้ในอนาคตหลังจากรดน้ำเสร็จแล้ว และแสงจากขอบฟ้าเริ่มสว่างมากขึ้น นางจึงหันกลับไปยังครัวก่อนร่างจะกระแทกเข้ากับใครบางคนที่ยืนอยู่ด้านหลัง